นมัตถุรัตนัตยสะ ขอถวายความเคารพ ท่านพระเถรานุเถระ คณะพระวิปัสสนาจารย์ทุกรูปทุกท่าน จะขอถวายเรื่องการใช้สาธารณูปโภคต่างๆ โดยเฉพาะท่าน ที่เป็นเจ้าวาดปกครอง วัดณสถานที่แต่ละที่เนี่ย เวลาใช้ สถานที่ก็ ช่วยอนุเคราะห์ใช้ด้วยสติสัมปชัญญะ ไม่ได้ใช้แบบทิ้งๆขว้างๆก็ ตรงนี้มันมีผลครับ เพราะว่า จตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบไปด้วยศรัทธา อย่าคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่วัดเรา ตรงนี้มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม มันจะมีผลยังไงครับ วันหนึ่งวันใดที่ท่านไปอยู่วัดวาที่ท่านอยู่แล้วปกครองเนี่ย ปกครองคนเนี่ยยากครับ เหนื่อย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องดูแลสถานที่ ไอ้ขั้นจะปล่อยปละละเลยเหมือนคนปล่อยวาง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้วางจริงอะแต่มันเป็นคนขี้เกียจ มีเยอะครับ มีหลายที่ผมพูดผมจะพูดมาตรงเนี่ย แล้วก็ ความเป็นเจ้าวาดเนี่ย อย่าลืมว่า งานหนักครับ เพราะต้องไปรับผิดชอบสถานที่ของชาวบ้านชาวเมืองเขา แล้วก็ ให้สำนึกไว้ว่าเราไปทำหน้าที่ ไม่ใช่วัดกู ให้ท่านทั้งหลายจำคำนี้ไว้ให้ดีครับ เพราะถ้ากลายเป็นวัดกูเมื่อไหร่ ท่านเนี่ย กำลังขุดหลุมดักตัวท่านเอง เพราะถ้าจิตสุดท้ายก่อนที่มันจะดับไปเนี่ย สุดท้ายได้กลายเป็นเปรตเฝ้าวัด ตรงนี้สำคัญครับ ถ้าท่านไม่สนใจไม่ใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะ การกำหนดรู้หรือมหาสติปัฏฐานเนี่ย อย่างที่ถวายเอาไว้ว่าทุกการกำหนดรู้เนี่ยมันค่อยๆวาง โดยเฉพาะวางตัวกูของกูออกไป ผมเคย ไปสอนหลายที่หลายวัด ทั้งวัดมหานิกายทั้งวัดธรรมยุตผมไปหมดทุกที่ แต่ละที่มันจะเห็นผลต่าง ต่างยังไงครับ วัดธรรมยุทธ์เนี่ย เขาเป็นธรรมยุทธ์นะแต่ โยมเขานิมนต์ โยมเป็นคนบอกวัดไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวโยมจัดการกันเอง แต่อยากให้ อาจารย์มาสอน ผมก็เข้าไปคุยกับเจ้าวาดโดยตรงเลย ว่า ถ้าทำอย่างเนี้ยวัดกับโยมทะเลาะกันไหม เจ้าวาดบอกโอ้ไม่เป็นไรอาจารย์ทำเลยนิมนต์เลย แล้วก็ผมก็จะมีตารางว่า ตารางปฏิบัติของผมเนี่ยตื่นเช้าเป็นอย่างนี้ เช้าสายบ่ายค่ำถามว่าวัดต้องเตรียมอะไรวัดเตรียมแค่ที่หลับที่นอน ส่วนเรื่องอาหารก็โยมเขาก็มีหน้าที่เขาจ้างคนมาทำครัวใช้โรงครัวของวัด ส่วนค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวโยมเขาก็จัดการถวายวัดให้ เจ้าวาดก็โอ้เอาเลยเห็นดีด้วย ธรรมยุทธ์ครับ พอทำไปทำมา มีอยู่วัดหนึ่งทำไป2 ครั้ง3 ครั้ง ชักเริ่มแปลก แปลกตรงที่ว่าพอเราสอนกรรมฐานอยู่ นิมนต์องค์โน้นองค์นี้มาแสดงธรรม คือสายเขานั่นแหละ และ ถวายตรงๆครับไม่เข้ากันแบบเนี้ย ของเรามีเดินมีนั่งมีกำหนด ของเขาเอา เรื่องพูดผีปีศาจเรื่องเดินธุดงค์เอามาพูด มันคนละเรื่องกันนะ โยมก็ฟังไป ทางอีสานนี่เอาแหล่มาด้วยนะ เคยทราบอยู่ใช่ไหมอีสานเขาจะเน้นแหล่ ผมเห็นอย่างนั้นได้2 วันปั๊บ ก็เรียกโยมที่เขาจัดเฮ้ยจะเอายังไงดี ถ้าทำอย่างนี้ก็นิมนต์ท่านจัดต่อ เราก็ถอนออกมา โยมที่เขาคณะที่เขาจัดเขาบอก ก็ที่คุยกันไว้มันไม่ใช่อย่างเนี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็นิมนต์ให้เขาทำต่อไป ผมก็กลับง่าย แล้วผมก็ไม่จัดอีกเลยที่วัดคือคุยกันแล้วเนี่ยมันคุยคนมันอาจจะคนละภาษาคนละความเข้าใจ ผมไปหลายวัดไปทุกที่เนี่ย วิธีการที่ผมไปแต่ผมไม่ได้ไปแย่งศรัทธาของญาติโยมไม่เกี่ยวคุณจะเคารพไม่เคารพไม่รู้จะมีกี่คน5 คน10 คนถ้านิมนต์ไปผมไปสอน ผมไม่ได้หวังปริมาณมากแต่ผมหวังคุณภาพ อย่างน้อยๆโยมท่านหนึ่งปฏิบัติเป็นกำหนดเป็นผมก็พอ ไม่จำเป็นต้องตามด้วย ผมวิธีทำงานผมจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเวลาท่านไป ปกครองวัด ก็นี่แหละครับนิมนต์เนี่ย พยายามยังไงก็ช่างไม่ใช่วัดกู ถ้าวัดกูเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะสะท้อนย้อนมาทำร้ายเรา อย่าลืมหลายท่านก็เรียนศึกษามาก็เยอะนะ ว่าอายุของเปรตมันยาวนานครับ บางตนบางตัวเนี่ยหลายพุทธันดร เยอะครับ เพราะฉะนั้นท่านโอกาสของท่านมากกว่าญาติโยม และถ้าท่านไม่ขวนขวายไม่ทำ ผมก็ไม่รู้จะช่วยใครได้ แต่ถ้าท่านอยู่ตรงนี้ผมช่วยได้ ได้ถวายคำแนะนำ คำชี้แจงได้ปรับการปฏิบัติธรรมของท่าน ทีนี้มาดูเรื่องของการกำหนดกันจริงๆ ในผมพูดเรื่องของการเดินจงกรมมาหลายครั้ง แต่ตอนนี้ผมจะมาเน้นเรื่องของการนั่ง ในขณะที่นั่งเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยตั้งสัจจะกับตัวเอง เพื่อสัจจะบารมีของท่านจะได้แก่กล้า เบื้องต้นเราจะให้แค่เดินนั่งอย่างละครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองไม่นานเกิน แต่ถ้าท่านตั้งสัจจะว่าในครึ่งชั่วโมงนี้เราจะไม่เปลี่ยนท่า ไม่ลืมตา ไม่ขยับหรือกระดิกนิ้วมือนิ้วเท้า จะเกิดอะไรขึ้นเราจะใช้ความอดทน ก็คืออาศัยการกำหนดรู้เวทนาต่างๆที่เกิดขึ้น หยิบเอาเวทนาต่างๆให้เป็นอารมณ์ ถ้าท่านสามารถตั้งสัจจะกับตัวท่านเองได้ แล้วที่เหลือต้องทนครับ ต้องใช้ความอดทนอย่างมากโดยเฉพาะมหาสติปัฏฐานเนี่ย ถ้าเราไม่มีความอดทนหรือขันติบารมีเราไม่แกร่งพอไม่แก่กล้าพอเนี่ย มันไปต่อยากครับ เพราะบาฐานของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ตัวแรกเนี่ย ขันติบารมีต้องแกร่ง ต้องทนต่อทุกขเวทนาต่างๆ โดยเฉพาะทุกขเวทนาที่มันเกิดกับ ขันธ์ทั้งห้าของเรากับร่างกายของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกขเวทนาต่างๆ เขาไม่ได้มาทำลายเรานะ ให้ท่านจำคำนี้เอาไว้เลยว่า ทุกขเวทนาที่เกิดจากสภาวะธรรมต่างๆ เขาไม่มาทำลาย ชีวิตเรา ไม่มาทำลายตัวเราหรอก เพียงแต่ท่านเดินนั่งเดินนั่งทำระยะเวลาแค่นี้พอ แต่เวลาเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับคนใกล้ตายจริงๆ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยความอดทนสูง สูงกว่าคนทั่วไป ถ้า ขันติบารมีของท่านแก่กล้าเนี่ย แล้วก็มาเติมบารมีตัวต่อมาเรียกว่าวิริยะบารมี พยายามเอาจิตกลับมาดู พยายามเอาจิตกลับมาสังเกต หรือคำกำหนดรู้ที่ผมได้ถวายกับท่านเอาไว้ ตัวกำหนดรู้อาการที่เป็นปัจจุบันนั่นแหละ ต้องใช้วิริยะควบคู่กันไป ทั้งสติทั้งสมาธิเขาก็เกิดควบคู่เช่นกัน เช่น ท่านเห็นอาการคันมันเกิดขึ้น แน่นอนจิตมันจะไปจับไปรับรู้ในจุดที่มันคัน เพียงแต่ท่านคันหนอ อย่ารีบต่อเนื่อง ไม่ต้องคันหนอคันหนอคันหนอเพื่อให้มันหายไม่ใช่ คันหนอ แล้วก็ดูอาการคัน มันจะคันที่จมูก จะคันที่คอ ที่หน้า ที่ตัว ที่แขน ที่ขา อาจจะเกิดจากยุงกัดหรืออะไรต่างๆก็ตาม ถ้าเจ็บก็เจ็บหนอ จี๊ดจี๊ดหนอ โถยุงกัดแค่ตัวสองตัวเนี่ย มันไม่ตายแล้วครับ แต่ถ้าเราทนตัวแรกได้ ต่อให้มันมาอีก10ตัวก็สามารถทนได้ มันจะทรมานมากกับไอ้ตัวแรกนี่แหละ ทั้งมดทั้งยุงเหมือนกัน เพราะผมเคยเจอมาไอ้พวกเนี้ย มาตัวหนึ่งจี๊ด ไอ้พอตัวนี้เริ่มหาย ไอ้ตัวนั้นใหม่มาจี๊ด ก็ไปจับไอ้ตัวที่มันจี๊ด มันเจ็บ มันคัน ถ้าเราแค่ดู แค่รู้ แค่กำหนดรู้ แต่ไม่ต้องลุ้นมึงจะไปเมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่ไม่รู้ ทนแป๊บเดียวมันก็เริ่มคลาย เริ่มหาย แต่ทั้งที่ยุงก็เกาะอยู่นะ เนี่ยดูอาการเหล่านี้ไปครับ ฝึกดูเวทนาตัวนี้แหละครับ โดยเฉพาะทุกขเวทนาที่เกิดกับตัวเราเนี่ย มันใช้ได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าวันหนึ่งวันใดข้างหน้าที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ สามารถนำไปใช้ในการอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ที่ผมมานั่งพูดอยู่ทุกวันนี้ได้นะ ซึ่งหลายท่านก็รู้ว่าเมื่อช่วงโควิด นั่นแหละผมป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ตอนนั้นกำลังสร้างสำนักอยู่ที่อำเภอปากช่อง แต่ท่านอาจารย์ฉัตรชัย อาจารย์บุญชัยไปเยี่ยม คือพูดตรงๆว่าใครเห็นก็ไม่รอด ผอมแล้วก็ดำ ตัวนี่ดำเกรียมเลยแล้วผอม ฉันอะไรไม่ได้ มันเป็นแผลข้างใน ฉันขนาดกลืนน้ำลายยังแสบคอ มันเป็นแผลไม่ใช่แผลเล็กๆก็แผลใหญ่หลายจุดอยู่ในคอ แค่กลืนน้ำลายมันก็แสบอะ สรุปสุดท้าย ได้ทั้งยาได้ทั้งกรรมฐาน ผมจำได้ว่าในขณะที่มันปวดจนสุดขีด นอนยังไงก็ไม่หลับ นอนยังไงก็ไม่หลับ ก็ได้แต่เอาว่าถ้ากูตายกูนั่งสมาธิตายแม่งเลยในห้องเนี่ย ผมไม่ล็อกห้อง ไม่เคยล็อกห้อง บอกถ้ามึงตายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็เห็นก็เอาไปเผากันเองเลย ลุกขึ้นมานั่งกำหนดตอนประมาณตีหนึ่ง กะว่า ถ้าจิตมันดับไปมันหมดลมไปกูก็ไปในกรรมฐานนี่แหละ อาศัยกำหนดทุกขเวทนาเหล่านี้ให้เป็นอารมณ์ มันขึ้นสารพัดแล้วครับ แต่ผมก็มามองอีกจุดหนึ่งว่า ทุกขเวทนาที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันสู้ทุกขเวทนาที่เกิดจากสภาวะธรรมไม่ได้ครับ ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเวลามันปวดขึ้นมาเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็เริ่มคลาย สักพักปวดขึ้นอีก แต่ถ้าทุกขเวทนาที่เกิดจากสภาวะธรรมเนี่ย นั่ง2 ชั่วโมงนั่ง3 ชั่วโมงปวดแม่งทั้ง3 ชั่วโมงเหมือนกัน ผมเคยนั่งดูชาดูไม่ใช่ชาไอชานี่มันผ่านไปนานแล้วแต่ที่เจอเนี่ยนั่งแล้วเจ็บ ปวดแข็งแสบร้อน ร้อนเหมือนเราถูกเผาไฟจริงๆครับ แต่ก็อดทนกำหนดหรือกายไม่ขยับไม่ไหวติ่งได้แต่กำหนดรู้อาการทุกขเวทนาที่มันเกิด ผมเปรียบเทียบถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจริงๆนะ โอ้โห แค่นี้เด็กๆว่ะ แต่ เมื่อรู้ว่ามันป่วยอะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตายตอนไหนจะหมดลมตอนไหนไม่รู้แต่ไม่เคยกังวลไม่เคยสั่งเสียอะไรทั้งนั้นมึงตายมึงก็จัดการกันเองไม่เพราะข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าถ้าหมดลมวันนี้ตอนนี้ณที่นี่ก็ จัดการมัน ไม่เผาก็ปล่อยให้แม่งเหม็นอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่มีการไม่ขนาดญาติผมมาเยี่ยม พี่แล้วก็ หลานๆมาเยี่ยม เขาก็ถามตรงๆแบบหลวงอา ถ้าหากว่ามีเหตุขึ้นมาจริงๆหลวงอาจะเอาไว้วัดไหน ถามแบบให้กำลังใจมากนะ บอกเฮ้ยมึงไม่ต้องห่วงญาติไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอาจารย์มารับเองนะถ้ามันไปจริงๆอ่ะ ดังนั้น ญาติพี่น้องไม่ต้องเดือดร้อนจะไม่มีทำประกันไม่มีอะไรชาปนกงชาปนกิจให้ใครทั้งนั้น เผาแบบง่ายๆไม่เพราะผมคุยกับอาจารย์พระครูไว้แล้วว่า ถ้า เหตุวันหนึ่งวันใดเหตุเกิดขึ้นมานั่งคุยกันกับสองรูปเลยนะอาจารย์เฮ้ยท่านสั่งไปเลยว่าถ้า ท่านเกิดเหตุขึ้นมาไม่เอาท่อ ไม่เอาสายยางสอดเข้าไปนะปล่อยให้มันไปอย่างนั้นแหละ มันจะได้จบๆไป ไอ้ผมก็เหมือนกันนะผมก็บอกว่าอาจารย์ถ้าผมไปก่อนก็เหมือนกันนะ ก็นั่งคุยกันนะอาจารย์กับลูกศิษย์ โอ้ท่านสอนผมตั้งแต่อายุ16เป็นเณรนะ ทุกวันนี้ก็ไปมาหาสู่ยังไปกราบท่าน ประจำอยู่นะ เวลาที่สำนักมีผู้ปฏิบัติเยอะก็นิมนต์ท่านมาให้โอวาทให้กรรมฐานเพราะท่านสายปฏิบัติเนี่ยโดยตรง นี่แหละครับเพราะผมจึงถวายกับพระคุณเจ้าไว้ อดทนครับในระยะวันที่เหลือเนี่ยโดยเฉพาะอดทนต่ออารมณ์ของเราเนี่ย ถ้าท่านพยายามอดทนตรงนี้แล้วก็อยู่ในอารมณ์กรรมฐานได้ ประโยชน์ทั้งหลายจะเกิดกับท่านและวิธีการที่ผมถวายไป สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงของท่านได้จะเป็นประโยชน์ครับ โดยเฉพาะเบื้องต้นประโยชน์ของตัวท่านเอง นะครับจะได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรให้กับพระเหล่าภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่อยู่ใน อาวาสของท่าน ส่วนวันหนึ่งวันใดที่ ถ้าหากว่าท่าน มีข้อข้องใจสงสัย ก็ผมสามารถถวายคำชี้แนะหรือวิธีการต่างๆไม่ต้องเกรงใจครับเราไม่ ได้จบกันแค่นี้หรอกถ้าหากว่าท่านสนใจในเรื่องกรรมฐานจริงๆอยากจะไปทำต่อเนื่องจริงๆ ก็ผมยินดีไปสนับสนุนแล้วก็ไปส่งให้ถึงที่ ผมภาวนาไว้ในคุณพระ ในหลายๆรุ่นหลายๆรูปหลายๆท่าน ถ้าพระเราสนใจในการปฏิบัติธรรมต่อเนื่อง แต่ว่า มีข้อแม้ว่าท่านต้องทำของท่านให้เต็มที่นะ ไม่ใช่แค่ไปส่งแล้วท่านจะมาปฏิบัติธรรมตามใจ ไม่ได้ ถ้าไปส่งอยู่สู่สำนักใหญ่ต้องทำตามกฎระเบียบของท่านแล้วก็ต้องใช้ความเพียรมาก แต่จุดประสงค์ที่ไปเพื่อ ให้จบไปเพื่อให้บรรลุธรรม ไม่ใช่ไปเพื่อเอาดีกรีว่าผ่านสำนักปฏิบัติ เพราะรุ่นหลังมามันเป็นอย่างนั้นเยอะครับ แต่มันจะเห็นผลยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่า มีความสนใจ ตั้งใจจริงๆก็ผมถวายเอาไว้ว่ายินดีสนับสนุน ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าการเดินทางเรื่องต่างๆผม ถวายความสะดวกสบายทุกอย่างท่านเอาตัว ของท่านไปอย่างเดียว ครบเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่อยากจะกลับขอให้บอกผมไปรับถึงที่ นะครับถวายเอาไว้ครับเผื่อ จริตหรือ บารมีของท่านแก่กล้ามันพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะทิ้งพร้อมที่จะละนิมนต์นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ เดี๋ยวเข้าสู่ภาคการปฏิบัติเพราะว่าเย็นบ่ายนี้มีส่งสอบอารมณ์ เราจะใช้การเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงและต้องพยายามอยากให้เดินก่อนครับ เพราะถ้านั่งอย่างเดียวนั่งเยอะมันจะกลายเป็นผลเสียมากกว่า เมื่อพร้อมแล้วก็ขอเข้าสู่ภาคการปฏิบัติได้เลยนะครับ
เดี๋ยวขอโอกาส